CHR 1.8 ตัว MID ราคาหายจากป้ายแดงไป 500,000 บาทนะครับ วันนี้ผมมารีวิวเจ้าตัวนี้นะ ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับ พร้อมรับแคมเปญพิเศษ เปิดสาขาใหม่สุวินทวงศ์นะครับ เปลี่ยนให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นยาง น้ำมันเครื่อง แบตเตอรี่นะครับ เช็คให้ฟิล์มรอบคันนะฮะ บอกเลยว่าเอาไปใช้งานใช้งานได้อีกเป็น 10 ปีนะฮะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาท ใครสนใจนะ นี่สีขาวมุกแบบนี้ตัว MID ตัวรองท็อป และราคาหายจากป้ายแดงไปเกินครึ่ง คุณดูออปชั่นภายในครับ และมีแคมเปญเด็ดๆในคลิปอีกนะ นอกจากเหนือจากแคมเปญออปชั่นภายในแบบนี้ และแคมเปญเด็ดๆในคลิป สนใจดูให้จบเลยอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือ 2 เกรด A by ปานเพชรยนต์นะฮะ วันนี้นำตัว Toyota CHR 1.8 ตัว MID ราคาหายไป 500,000 หายไปเกินครึ่ง คันนี้มานำเสนอพี่ๆเลยนะครับ ตัวสีขาวมุกได้เป็น 1.8 ตัว MID นะฮะ ป้ายแดงออกห้างอยู่ที่ล้านกว่านะ เพชรยนต์ขาย 500,000 เท่านั้น ใครหาอยู่ครับ ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็ม ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,100 บาท 9,200 ประมาณนี้นะครับ และที่สำคัญนะฮะ ได้แม็กแลนโซมาให้ วันนี้ครับผมจะมาชำแหละคันนี้ให้พี่ได้รับชมกันนะฮะ สภาพสวยๆนะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ และคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะครับ ได้เป็นตัวรองท็อปไฮบริดครับ ประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ 24-25 กิโลลิตรเลย สภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อย ใครสนใจได้รถปี 2018 ไมล์คันนี้ครับอยู่ประมาณ 150,000 กิโลราคาสมเหตุสมผลครับ อยู่ที่ 539,000 บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 9,200 บาท พี่ได้คันนี้ไปใช้งานเลยทันทีนะครับ ใครสนใจจัดไฟแนนซ์วันเดียวรู้ผล 3 ชั่วโมงทราบผลรับรถกลับบ้านภายในวัน ใครสนใจรีบเข้ามาจัดครับนะฮะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะฮะมีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีครับ ผ่านการอบรม SSI Working Step TSC จาก Toyota ครับโอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะครับ โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ครับ ผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะฮะมาดูกันครับคันนี้เนาะผมมีเรื่องของโปรโมชั่นเด็ดๆให้พี่ครับ เปิดสาขาใหม่ครับ สาขาเพชรยนต์สุวินทวงศ์ครับ 46 นี่เห็นไหม ใหญ่ๆ กว้างๆ แบบนี้ครับออฟฟิศนะฮะใหญ่แบบสุดหูสุดตาเลยนะ มีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันครับ เข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์และแคมเปญวันนี้นะครับ รับไปเลยครับ ยางฟรี 4 เส้นครับ ผมเปลี่ยนยางปีใหม่ให้นะครับ รวมถึงนะฮะล้างขัดสีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับนะฮะดูแลแบตเตอรี่ให้เลยนะครับ เช็ค CC แบตเตอรี่ถ้าเกิน 2 ปีขึ้นไปนะ 2 ปีลงมานะ ผมเปลี่ยนแบตให้เลยนะครับ ฟิล์มนะครับ ตัวนี้น่าจะต้องเปลี่ยนเนาะเพราะมันชำรุดเสียหายเปลี่ยนให้รอบคัน 4 บาน สนใจเข้ามาจัดครับ มาดูรายละเอียดตัวรถครับ ฝากระโปรงหน้าครับ เหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะ ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้มแบบนี้ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนครับ มีไฟเลี้ยวนะฮะ ไฟ daytime อยู่ในโคมเดียวกัน ไฟตัดหมอกคันนี้มีมาให้แล้ว ทะเบียน 5906 ทะเบียนสวย เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาถึง 2 จุดครับ จุดเชื่อมต่อแก้มข้างครับ แนบชิดสนิทแบบนี้ไม่อ้าออกนะฮะ โป่งซุ้มล้อ คิ้วซุ้มล้อ เหลี่ยมสันคมตัวรถครับ สวยชัดเจน ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้ม ล้อแม็กเป็นแม็กแลนโซ่นะฮะ ขนาด 18 นิ้วนะครับ ยางได้ยางปี 23 ยางตัวนี้ยางปีใหม่แล้วนะครับ ก็เฉพาะยางก็ประมาณเกือบ 30,000 บาท พี่ได้ยางคันนี้เลยนะยางตัวนี้เลยนะครับแล้วมีคิ้วซุ้มล้อต่างๆ ให้เลือกใช้ชัดเจนแบบนี้ สภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ กระจกมองข้างครับปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้นะฮะกระจกก็ไม่แตกไม่ร้าวครับกระจกด้านข้างครับแท้เดิมโรงงานจะต้องมีคำว่าโตโยต้าชัดเจนนะครับพร้อมกับกันสาดโตโยต้าแท้มีมาให้รอบคันมือเปิดประตูครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็น smart keyless คู่หน้าครับมือเปิดด้านหลังจะอยู่เหนือ ตรงจะอยู่เหนือเขาเรียกว่าที่เปิดเก่าอะฮะตรงนี้ก็จะอยู่ตรงข้างๆกระจกนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อด้านหลังครับแนบชิดสนิทแบบนี้ล้อแม็กนะฮะเป็นสีเทากันนะไม่มีปีนฟุตบาทมาเป็นล้อเลนโซ่ของแท้ดิสเบรก4ล้อชัดเจนครับด้านบนนะฮะตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin นะครับมาพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3ครับที่ปัดน้ำฝนมีมาให้กระจกแท้เดิมโรงงานจะต้องมีคำว่าโตโยต้าชัดเจนแบบนี้ไฟท้ายครับได้เป็นรูปแบบตัว C นะแบบมูลแรงเลยฮะเป็นไฟ LED Light Guiding คันนี้มีมาให้แล้วนะครับแล้วก็ไฟทับทิมให้มาถึง2จุด3จุดขออภัยนะครับด้านกลางตรงกลางด้วยเนาะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้านท้าย2จุดนะฮะมีกล้องถอยให้แบบนี้เลยนะครับสภาพดีนะตัวนี้นะเปิดฝาท้ายด้วย manual โช้คขึ้นสุดลงสุดครับมีฝาครอบให้มีถาดท้ายให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของโช้คขึ้นสุดลงสุดนะฮะแล้วก็หัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้ครับจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาโทรมาที่ 0825713369 ครับเห็นไหมฮะจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดไม่อ้าออกนะครับโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถฝั่งนี้ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มคุณดูหลังคานะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มมือเปิดประตูไม่มีรอยขีดข่วนสภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 9,200 ประมาณนี้พี่ได้คันนี้ไปใช้งานรีบเข้ามาจัดครับนะฮะจัดคันนี้ <coughs> จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อน 9,200 น่าใช้มากๆครับใครสนใจเข้ามานะฮะสภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยเป็นตัวมิดครับตัวรองราคาหายจากป้ายแดงไป 500,000 บาทนะจาก1,090,000ครับเหลือ 539,000 หายไปเกินครึ่งนะครับคุณมาดูภายในนิดนึงเนาะวันนี้ผมพาพี่รับชมนะครับเหมือนพี่มารับชมที่รถบริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองนะครับภายในนะครับออกแบบเป็นโทนสีดำนะฮะทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับตรงนี้จะเป็นพลาสติกแข็งนะเป็นผิวที่เป็นแบบลายตารางหมากรุกลาย Kevlar อะไรประมาณนี้ครับแผงปรับรถกระจกครับเป็นออโต้4บานหรือเป็น one touch ทั้ง4บานครับมี central lock ปุ่มล็อกกระจกปุ่มพับกระจกไฟฟ้าปรับองศากระจกแล้วก็มี push start มาให้แบบนี้ครับนะฮะมีฟังก์ชันต่างๆให้เลือกใช้ เบรกนะฮะก็ไม่มีสึกหรอนะเป็นเบรกนะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ครับ cruise control แบบก้านคันนี้ก็มีมาให้แล้วนะฮะคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เป็นแบบ bucket seat หุ้มหนังมาครับนุ่มๆแต่ด้านในนะครับเป็นแบบพลาสติกผิวเรียบนะฮะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับเบาะหนังเต็งๆตึงๆแน่นๆนะฮะระบายความร้อนได้ดีนะครับหน้าจอ touch มีมาให้นะฮะเดี๋ยวขึ้นด้านบนให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูกันนะครับเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะเวลาสตาร์ทมันจะขึ้นคำว่า ready สีเขียวอยู่ตรงนี้ขึ้นมาให้แล้วนะครับพร้อมกับเลขไมล์ 56,366 กิโลก็ถือว่าสมเหตุสมผลกับการใช้งานนะครับปี 18 นะครับตัวนี้ไมล์150,000นะฮะก็โอเคอยู่นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 เท่านั้นนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของเลขไมล์นะฮะอุณหภูมิต่างๆเขาเรียกว่าอัตราเร่งอัตรารอบประมาณนี้นะครับอุณหภูมิความร้อนอยู่ในเกณฑ์ปกติตอนนี้ใช้แบตเตอรี่ไฮบริดทำงานอยู่พวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีช้ำแบบนี้ครับแล้วก็มีปุ่ม multifunction ครับเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายครับมีโหมดต่างๆมีทิปต่างๆให้เลือกปรับใช้นะครับมี cruise control แบบก้านครับหน้าจอ touch screen มีมาให้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้เลยนะครับแอร์ดิจิตอลครับ auto แยกอุณหภูมิมาให้แล้วซ้ายขวานะครับขอลดพัดลมนิดนึงอากาศเย็นนะครับแล้วก็คอนโซลกลางฮะสวยๆเลยตกแต่งด้วยสี piano black ครับมีอลูมิเนียม pearl สว่างสว่างมาให้ด้วยนะครับช่องเก็บของคู่มือสำเนารถอยู่ครบแบบนี้สภาพนี้ไม่ได้มีมาบ่อยเสา A ด้วยความเป็นรถที่มันเป็นทรงสปอร์ตเสา A จะต้องเป็นสีดำแบบนี้ครับเป็นส่วนตัวมากๆหลายคนมองว่ามันดูแคบนะแต่ผมพูดจริงเลยนะมันดูแคบด้วยสายตาครับนะฮะกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมือครับมาพร้อมกับม่านบังแดดที่มีกระจกให้แบบนี้ทั้งสองฝั่งนะฮะใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามานะฮะเบาะหนังเต่งๆตึงๆมีรูระบายความร้อนที่พักแขนหุ้มหนังนะครับเบรกนะฮะขออภัยนะช่องเก็บช่องวางแก้วมี2ช่องครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ถุงมาให้แล้วนะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ครับระบบ EV โหมดระบบการลื่นไถลคันนี้มีมาครบคันครับพี่รถพร้อมใช้งานทันทีนะครับฟิล์มผมเปลี่ยนให้4บานเลยเพราะว่าผมเปลี่ยนให้รอบคันเลยเพราะว่าตัวฟิล์มเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่านะครับเพราะรถมันปี 18 เปลี่ยนให้หมดนะครับใครสนใจรีบเข้ามาจัดนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังแล้วก็เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับคันนี้เครื่องยนต์นะฮะ 1.8 ลิตรนะฮะบอกเลยว่าอัตราเร่งก็โอเคนะครับและที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้านหลังกว้างๆนะครับด้านหลังกว้างๆนะเป็นตัวมิดครับได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาในราคาที่ย่อมเยามากๆ 939,000 ครับราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณ 500,000 กว่าบาทนะครับ 500,000 กว่าบาทพี่ได้คันนี้ไปใช้งานเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าดูนะครับเปิดเข้ามาใต้ฝากระโปรงหน้าครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรครับ 98 แรงม้าก็ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่พอสมขออภัย179 แรงม้าขออภัยนะฮะเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรครับ 4 สูบนะฮะ 98 แรงม้าก็ถือว่าแรงเอาเรื่องประหยัดน้ำมันอยู่พอสมควรนะครับตัวนี้นะฮะเวลาวิ่งทางไกลนะฮะมันจะได้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับเพราะเครื่องยนต์ไฮบริดกับเครื่องยนต์มันทำงานร่วมกันนะครับพี่ๆรถสวยพร้อมใช้งานหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับซื้อรถกับผมผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แบตเตอรี่ผมเช็คแบต CC แบตเตอรี่ให้นะครับถ้าเกิดว่ามันเกิน2ปีผมเปลี่ยนให้แน่นอนครับแต่ถ้ามันไม่เกินเดี๋ยวมาดู CC แบตเตอรี่กันอีกทีนึงนะครับมอเตอร์นะฮะใช้งานได้ชัดเจนฮะป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบแบบนี้นี่คือสภาพรถของคันนี้นะครับรถพร้อมใช้งานผมมีการรับประกัน warranty ตัวรถให้นะฮะถ้าเจอพินชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะ นะครับจุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้ากับโครงสร้างตัวรถครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับนะฮะโลโก้ไทยโคยโตครับชัดเจนตัวนี้จะเป็นซัพพลายเออร์ของโตโยต้ารุ่นนี้นะครับ เป็นแบรนด์อื่นไม่ได้ถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะตีได้เลยว่ารถเปลี่ยนไฟหน้ามานะครับไทยโคยโตครับโลโก้ชัดเจนเพราะซัพพลายเออร์ของโตโยต้ามีแค่ไทยโคยโตกับสแตนเล่ที่เป็นไฟท้ายเท่านั้นบางคันนะไฟท้ายก็ยังเป็นของไทยโคยโตอ่ะฮะตีตาโตโยต้ามาชัดเจนครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างเหลี่ยมฝากระโปรงหน้าครับไม่มีบิดเบี้ยวครับซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบแบบนี้สภาพนี้สวยจริงนะครับพี่ได้ไปบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคานะฮะมาดูในเรื่องของเม็ดองเม็ดอาร์คกันครับนี่เปิดเข้ามาเลยนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับแบบนี้ครับประกบกัน3แผ่น1 2 3ยืนยันได้ว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับรถสภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยใครได้คันนี้ไปใช้งานรีบเข้ามาจัดเลยนะครับใครอยากได้รีบเข้ามาจัดป้ายคำเตือนลมยางครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะและที่สำคัญนะคุณดูนะครับสปอนเม็ดองเม็ดอาร์คแล้วก็นี่คีบ robot นะฮะอยู่ครบแบบนี้จะต้องมีนะสำหรับรถไม่ว่าจะเป็นมือ1มือ2นะครับจะมีคีบ robot ไว้ใช้งานไว้ให้อยู่นะเพราะว่านะครับจะเป็นจุดเดียวที่ robot เอาไว้คลีบแล้วก็เอาตัวถังลงไปชุบกับสีนะครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดครับไม่มีแตกอ้านะฮะไม่มีสนิมขึ้นแน่นอนนะครับเปิดจากด้านท้ายได้สวยๆนะฮะเปิดด้านบนครับง่ายๆนะฮะนี่หัวน็อตครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับคันนี้พร้อมใช้งานเลยจริงๆเป็นโครงสร้าง TNGA รุ่นแรกที่ Toyota นำเข้ามานะสำหรับคันนี้ใครสนใจใครหาอยู่รีบเข้ามาจัดครับไม่อยากให้พลาดกันนะถ้าพลาดไปแล้วนะฮะราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะไม่มีอีกแล้วครับใครสนใจรีบเข้ามานะครับคุณดูฟังก์ชันต่างๆภายในรถสวยพร้อมใช้งานอีก1คันครับคันนี้นะฮะสรุปให้เลยนะ Toyota CHR 1.8 ตัวมิดราคาหายจากป้ายแดงไป 500,000 นะฮะจากป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่1,090,000 บาทเพชรยนต์ขายอยู่ที่ 500,000 ขออภัย 539,000 บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 9,000 บาทได้รถปี 2018 เลขไมล์ 150,000 คันนี้ไปใช้งานพร้อมกับออปชั่นจุๆแคมเปญตึงๆนะครับตรวจเช็คสภาพรถให้ 274 รายการตรวจฟรีนะครับใครสนใจรีบทักมาสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกวันเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ